โอ้ยพูดแล้วยังแบบกลัวอยู่เลยอ่ะ
พี่มดดำไปมูมาเยอะมากเลยไม่ช่วยให้หายกลัวเลยเหรอครับ ได้ข่าวว่ากลัวการฉีดฟิลเลอร์มาก
โอ้ยแรกๆกลัวไม่กล้าฉีดเลยอ่ะพูดแล้วยังแบบกลัวอยู่เลยอ่ะ เพราะว่าเราอ่านข่าวทุกวันอ่ะเราเป็นคนอ่านข่าวเป็นคนเล่าข่าวเราก็เห็นว่าคนมาฉีดแล้วเป็นก้อนปูดขึ้นมาบ้างอ่ะบางคนหน้าเบี้ยวบ้างบางคนถึงขั้นตาบอดเจอแต่ข่าวแบบนี้ถามจริงใครจะกล้าฉีด
แล้วปกติเวลาที่เข้าคลินิกพี่มดดำไปทำอะไรบ้างครับ
โบท็อก พี่เนี่ยอย่างที่บอกว่าปกติเนี่ยพี่ฉีดแค่โบท็อกเลยฉีดจนมีคำหนึ่งนะหลุดออกมาว่าไงรู้ไหม
ว่าไงฮะ
ดื้อโบดื้อโบคือมันฉีดไปมันไม่มีผลแล้วอะจะแก้ปัญหาไงอะสวยก็อยากสวยหน้าก็อยากเป๊ะใครจะทำให้เราได้วะ
พอดื้อโบนั้นทำไมถึงตัดสินใจว่าเราต้องฉีดฟิลเลอร์ครับ
คืออย่างนี้ตอนที่โบท็อกมันเริ่มไม่เห็นผลเนี่ยก็ต้องเริ่มหาคลินิกหาหมอมาช่วยเฮ้ยหมอคนไหนที่จะช่วยเราได้เพราะเราไม่อยากจะหน้าบานไงเพื่อนๆผู้ช่วย
ครับ
ก็เลยแนะนำบอกว่าเฮ้ย ลองมาหาหมอต้นที่ Amarante Clinic กันไหมโอ้โหหาข้อมูลเลยคลินิกนี่เป็นยังไงสถานที่สะอาดไหมดูดีไหมดูนั่นดูนี่สารพัดเฮ้ยสถานที่ดูดีมากๆสวยงามผ่านแล้วหนึ่งยิ่งไปดูประวัติหมอนะโห เป็นถึงอาจารย์แพทย์ แล้วหมอยังหน้าเด็กหล่อดูดีอยู่เลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยไปเจอหมอนัดวันซะเลย
แล้วตอนไปเจอคุณหมอต้นนะครับเป็นยังไงบ้างคุณหมอแนะนำอะไรบ้าง
โอ้คุณหมอตัวจริงดูดีก็เลยถามหมอว่า เอาตรงๆนะอายุเราสี่สิบกว่าแล้วนะ ก็มีปัญหาเรื่องริ้วรอยหย่อนคล้อยตามภาษาคนสี่สิบเนี่ยก็แก้ไปทีละจุดทีละจุดทีละจุดเริ่มด้วยทำอัลเทรามันจะไปยกกระชับเลยทั่วหน้าหางตาหมอทำเก็บให้ทุกจุดเลย
แต่ก็ยังไม่กล้าฉีดฟิลเลอร์
กำลังจะเล่าเลยอ่ะ การเจอหมอเนี่ยแหละเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้มดดำเนี่ยกล้าฉีดฟิลเลอร์ครั้งแรกเลยคือหมอเนี่ยเขาค่อยๆดูวิเคราะห์หน้ามดดำทีละจุดแบบละเอียดนะฮะ
ครับ
แต่มันมีจุดหนึ่งที่คุณหมอก็บอกเวลาเราอายุมากขึ้นโครงสร้างผิวชั้นลึกของเราเนี่ยมันหายไปข้างในมันก็จะกลวงๆอ่ะต่อให้ผิวข้างนอกเนี่ยตึงยังไงก็ไม่เห็นผลลัพธ์แบบเต็มที่อยู่ดีคุณหมอบอกว่าอย่างเดียวที่จะช่วยคุณได้ คือต้องเติมเต็มด้วยฟิลเลอร์
ก็เลยตัดสินใจเลยฉีดฟิลเลอร์
ไม่ก็ยังกลัวอยู่นั่นแหละพอคุณหมอเขารู้ว่าเรากลัวเขาก็จะมาอธิบายให้มาดามเข้าใจเรื่องการฉีดฟิลเลอร์มากขึ้นอย่างแรกเลยเนี่ยฟิลเลอร์ที่ทาง Amarante เขาใช้เนี่ยเป็นของแท้จากอเมริกาเขาเปิดให้ดูให้เช็คกันเลยนะฮะแล้วที่สำคัญมากๆคือการฉีดให้ถูกจุดมันต้องใช้ฝีมือและใช้ความชำนาญมากนะ
แล้วตอนที่ไปฉีดแล้วเนี่ยครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
คืออย่างแรกมันเบาใจตั้งแต่แรกแล้วเพราะความมั่นใจในตัวคุณหมอด้วยส่วนความรู้สึกอะเราคิดว่ามันจะเจ็บมากกว่านั้นหมอเก่งหมอมือเบามากเลยอะเอาจริงๆมันไม่เหมือนกับฉีดโบท็อกซ์นะแต่รู้ได้เลยว่าหมอละเอียดจริงๆค่อยๆจับค่อยๆดูแต่ละจุดละเมียดละไมหมดเลยอะมันยิ่งทำให้มาดามรู้สึกว่าเออมันปลอดภัยไม่น่ากลัวแล้วเราไปกลัวอะไรอยู่ตั้งนานอะทำไมไม่มาเจอหมอให้เร็วกว่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
แล้วหลังจากที่ฉีดฟิลเลอร์เสร็จแล้วครับเป็นยังไงบ้างเราชอบผลลัพธ์ที่ออกมาไหมครับ
เอาตรงๆนะหลังฉีดอะ มันมีความบวมหน่อยๆด้วยความที่มาดามเป็นคนที่แบบหน้ากลมหน้าใหญ่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มันช้ำง่าย พอมันบวมมันกลมโอ้โหหน้าใหญ่ตกใจเฮ้ยอะไรวะอะไรเกิดขึ้นกับหน้าฉันนะกังวลไปหมดเลยก็เลยมาหาหมอ หมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเข้าที่ดีที่สุดเลยนะคือประมาณสองอาทิตย์ให้เราใจเย็นๆก่อนเชื่อไหมหลังจากผ่านไปสองอาทิตย์อะ
เป็นยังไงบ้าง
ไปดูรูป before and after อะเฮ้ยพอฟิลเลอร์มันเข้าที่นะหน้ามันจะเด็กลงมันจะละมุนมากขึ้นและที่สำคัญเนี่ย หมอฉีดปรับตาให้มดดำเนี่ยมันทำให้ยกเท่ากันทั้งสองข้างไงดูความเก่งของหมอแล้วเนี่ยมีแต่คนชักว่าเฮ้ยหน้าเด็กลงใต้ตาดูสดใสขึ้น เด็ดกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะเวลาเราไปเจอเพื่อนที่เราโตมาด้วยกันน่ะ นั่นแหละชนะเลิศเราเด็กสุด
เอออ่ะสุดท้ายแล้วดีกว่านะครับ อยากจะให้ฝากหรือว่าแนะนำหน่อยสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดดีอาจจะกลัวอยู่พี่มดดำมีอะไรแนะนำบ้างไหมครับ
เข้าใจฮะที่หลายๆคนกลัวการฉีดฟิลเลอร์เพราะว่ามันมักมีข่าวบ่อยๆเรื่องไปฉีดแล้วเนี่ยหน้าพังบ้างฟิลเลอร์ปลอมบ้างเจอหมอกระเป๋าบ้างข่าวไม่ดีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ลองคิดดีๆนะฮะถ้าเรายังอยากสวยอยู่อยากดูดีอยู่มาดามขอพูดชัดๆตรงนี้เลยว่าให้เลือกที่ที่ดีที่สุดแค่นั้นเลยมันจะไม่เจอปัญหาเหล่านั้นคุณเชื่อไหมฮะมันไม่ง่ายนะฮะที่จะหาคลินิกที่มีอาจารย์แพทย์สอนฉีดฟิลเลอร์โดยเฉพาะเนี่ยมาดูแลแล้วหมอของเขาเนี่ยเก่งหมดทุกคนถ้ามาดามไม่มั่นใจไม่ได้มาลองฉีดแล้วก็ไม่ได้มาทำด้วยตัวเองเนี่ยมาดามไม่กล้ารับเป็นพรีเซนเตอร์ก็หรอกฮะจะกล้าไปกระบอกเสียงให้คลินิกได้ไงบอกว่าเลยว่ามาดามมั่นใจในฝีมือหมอมากเชื่อมาดามเถอะมาดามเลือกแล้วฉีดฟิลเลอร์ต้องที่ Amarante Clinic สวยในแบบที่เป็นคุณ